ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพิจิกประจำเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2566 ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ ชาวราศีพิจิกนะฮะก็จะมีดาวประจำตัวนะครับ ก็คือดาวพระอังคารนะครับ เราจะเรียกว่าตนุนะครับนะดาวพระอังคารเนี่ยไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็จะเป็นการบอกเรื่องราวของเราในเดือนนั้นๆนะถ้าเรามีดาวดีตั้งรับก็เฮงไป ถ้าเรามีดาวไม่ดีตั้งรับก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับนะเอาละอีกภพเรือนหนึ่ง ในราศีเมษ นะครับเราจะเรียกว่าภพอรินะครับอริเนี่ยแปลว่าอุปสรรคหนี้สินความอึดอัดใจความไม่สบายใจนะครับสิ่งที่เรารู้สึกร้อนรุ่มนะฮะเราก็จะเรียกว่าอริได้เช่นกันนะครับเอาละนะครับดาวพระอังคารนะครับสถิตอยู่ในราศีพิจิกตั้งแต่วันที่1นะ ไปจนถึงวันที่26เลยนะครับเวลา 4:09 น.นะครับก็ถือว่าโอเคนะการที่ตนุรักของเราเนี่ย นะครับอยู่ในราศีพิจิกเนี่ยส่งผลให้ นะครับเป็นเกษตราธิบดีเกษตรแปลว่ามั่นคงก็จะส่งผลนะครับให้ชาวราศีพิจิกหลายๆท่านนะครับจะมีความมั่นใจกับการดำเนินชีวิตวิถีชีวิตนะกล้าพูดกล้าแสดงออกนะครับมันมีผลในเรื่องของกำลังใจในลักษณะต่างๆแน่นอนครับในรอบ นะครับ1ปีกว่าๆเนี่ย นะครับดาวพระอังคารจะกลับมาในราศีพิจิกสักครั้งหนึ่งย่อมส่งผลดีนะครับให้กับชาวราศีพิจิกในหลายๆเรื่องนะครับก็ยินดีด้วยนะครับแต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็อยู่ที่พื้นดวงเดิมเรานั่นแหละจะเป็นตัวขยายความ นะก็ถือว่าดีนะอีกภพเรื่องนึงถ้าบังเอิญเหลือเกินนะครับคุณมีดาวพระอังคารปีนี้ของคุณนะครับเป็นการกินีจรโอ้โหนะครับมันจะยุ่งนิดนึงนะครับเราจะอ่านว่าดาวเจ้าเรือนอริ นะครับมาทับลัคนา นะก็จะส่งผลนะครับให้มีเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นปัญหาเรื่องหนี้สินนะครับปัญหาต่างๆที่เข้ามาทำให้เครียดนะครับนะข้อดีก็เอาละถ้าข้อดีก็คือว่าเอาละอาจจะเป็นลักษณะของเราอยากจะแก้ไขปัญหานู่นนี่นั่นแต่โอ้โหก็ต้องยอมรับว่ามันเหนื่อย นะครับการที่ดาวตัวเองอะนะครับเป็นการกินีอะการกินีแปลว่าจุดเสื่อมจุดวิบัติจุดเสียหายเนาะจุดไม่ดีทั้งปวงนะแล้วกลับมาเป็นเกษตรมันเหมือนแบบปัญหาที่มันเลื้อรังปัญหาที่มัน เจอซ้ำเจอซากจนทำให้เบื่อ ระอาอะไรประมาณนี้เซ็งอะไรประมาณนี้นะมันก็จะทำให้เราเองเนี่ยเครียดพอสมควรนะก็เป็นจุดที่เราจะนะครับต้องระมัดระวังนะครับและดาวพระอังคารเนี่ยเป็นดาวที่ค่อนข้างที่จะออกแนวกล้าหาญนะจะส่งผลให้เราบางครั้งอาจจะหัวร้อนนิดนึงนะก็ให้คุมอารมณ์ไว้นิดนึงนะดาวพระอังคารนะครับที่อยู่ในราศีพิจิกนะครับ1-7เนี่ยเขาฤกษ์ดีเราจะเรียกว่าราชาฤกษ์นะครับนะก็ถือว่าเป็น ฤกษ์สะดวกสบายถือว่าดีนะครับ8ถึง26เนี่ยเข้าสมโนฤกษ์ก็เป็นฤกษ์กลางๆฤกษ์นักบวชฤกษ์อยู่นิ่งนะครับนะจุดที่ให้คุณนะถ้าอยากจะทำอะไรยังไงช่วงวันที่4จนถึงวันที่7เนี่ยจะเข้านวางปู่เอกทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าให้คุณกับดวงชะตาถือว่าดีนะครับนะเอาละหลังจากนั้นก็จะทำการยกย้ายราศีตัวเราไปไหนปรากฏว่าตัวเราวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีธนูเราจะเรียกว่าตนุนะครับวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของกระดุมพระนะครับในวันที่27นะครับไปจนถึงนะครับสิ้นเดือนเลยนะครับก็ถือว่าโอเคนะ หลังจากนั้นนะครับดาวพระอังคารก็จะทำการยกย้ายราศีเข้าในราศีธนูในช่วงวันที่27ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 4:09 นะครับนะเอาละนะครับ ตัวเรา วิ่งเข้าไปหาเงินก็แสดงว่าเราจะได้รับผลดีเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะครับก็อยู่ว่าเราทำงานเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็จะส่งเสริมนะครับทำให้การเงินการทองของเราเนี่ยดีเยี่ยมนะครับอีกภพเรือนหนึ่งอริการเงินนะอริการเงินเนี่ยแปลว่าถ้าเป็นการกินีนะมันมีเหตุให้ต้องใช้เงินใช้ทองนะจะทำอะไรยังไงเนี่ยต้องมีการวางแผนพอสมควรนะเดี๋ยวส่วนเรื่องรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นเรื่องของเดือนหน้าไปเพราะอันนี้เข้าวันที่27แล้วก็กินแค่3วันเองนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับนะดาว พระอาทิตย์นะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือน ในราศีสิงห์ เราจะเรียกว่าภพกรรมะที่แปลว่าการงานการกระทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตนะครับในช่วงของเดือนนี้นะก็สถิตอยู่ในราศีพิจิกเขาเรียกว่ากรรมะทับรักนะกรรมะก็แปลว่างาน นะวิถีชีวิต นะครับมาทับรักก็คือถึงตัวเราก็แสดงว่านะครับเป็นช่วงที่ถ้าเราเป็นคนที่มีความสามารถมีศักยภาพนะครับก็จะมีงานเนี่ยวิ่งเข้ามาหาเยอะนะครับงานมากงานดกนะเพราะการที่ คนที่จะมีงานมาถึงตัวแสดงว่าต้องเป็นงานประเภทที่นะอาจจะเป็นอาชีพอิสระก็ได้นะครับหรือเป็นคนที่มีความชำนาญการพิเศษก็ได้หรือว่าเก่งเฉพาะด้านก็ได้นะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบข้าราชการก็อาจจะเป็นช่วงที่อาจจะได้รับมอบหมายนะครับงานบางสิ่งบางอย่างให้ไปบริหารจัดการอะไรก็ว่ากันไปแต่แน่นอนครับคนตกงานก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานนะเวลากรรมทับลักษณ์นะครับแล้วอาจจะมีมาให้เลือกเยอะก็อยู่ที่เราแหละนะครับว่าเราจะตัดสินใจยังไงแต่ว่ามันจะดีไม่ดีก็ต้องอยู่ที่พื้นดวงเดิมของเราแหละว่ามีดาวอะไรตั้งรับเป็นตัวบอกแต่ที่แน่ๆกรรมทับลักษณ์ถือว่าดีนะครับนะเอาละนะครับ ดาวนะครับพระอาทิตย์ที่สถิตอยู่ในราศีพิจิกนะครับ1ถึง3เนี่ย นะครับเราจะเข้าราชาฤกษ์นะถือว่าดี4ถึง16สมโนฤกษ์นะครับก็ถือว่าเป็นฤกษ์ นิ่งเลิกนักบวชนะครับจุดที่ต้องระมัดระวังจะเป็นในวันที่10จนถึงวันที่13นะเราจะเข้านวังพิษช่วงนั้นต้องระมัดระวังจะทำอะไรยังไงนะระวังความขัดแย้งนะเพราะเราเข้าพิษสุนัขนะเป็นเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งเรื่องเลือดตกยางออกเรื่องอะไรประมาณนี้นะครับจุดที่ให้คุณนะครับเรื่องงานเลยจะเป็นวันที่14จนถึงวันที่16นะอยากทำอะไรยังไงช่วงนั้นเกี่ยวงานถือว่าปังนะหลังจากนั้นท่านก็จะทำการยกย้ายราศี นะครับไปอยู่ในเรือนการเงินเราจะเรียกว่ากัมมะนะครับไปกระดุมพระ นะครับในช่วงของวันที่17ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 3:47 นาที กัมมะก็คืองานกระดุมพระก็เงินหรือแปลว่าความพึงพอใจนะครับมีเกณฑ์ที่จะได้งานที่ถูกอกถูกใจ นะครับมีเกณฑ์ที่จะทำเกี่ยวเรื่องงานอะไรก็แล้วแต่นะครับจะได้รับการช่วยเหลือได้ผลงานนะครับและมีเกณฑ์ที่จะได้เงินได้ทองในลักษณะต่างๆถือว่าดีนะอันนี้ถือว่าดีและกลุ่มตัวเราเองเนี่ยไม่ไปไหนเลยถึงตัวนะครับนั่นก็หมายความว่าใครที่มีความสามารถนะครับช่วงนี้งานเยอะนะถ้าเราทำทันนะเราก็รับมาเลยนะเรามีเกณฑ์ที่จะได้เงินได้ทองและถึงตัวเยอะด้วย นะครับถือว่าดีนะแต่ถ้าเกิดท่านใดที่แบบไม่ค่อยมีเวลาหรือยังไงก็ต้อง ปฏิเสธให้เป็นนะครับเพราะช่วงนี้มันงานมันจะเยอะงานมันจะดกพอสมควรแล้วได้เงินด้วยอันนี้ถือว่าดีนะครับแล้วดาวพระอาทิตย์กับดาวพระอังคารเนี่ยเขาเป็นดาวคู่เขาเรียกถ้าจับคู่กันเนี่ยมันจะเหมือนกับไม่มีใครชนะได้อะนะครับเหมือนกับเป็นการร่วมมือของคนเก่งนะสองคนร่วมมือกันทำบางสิ่งบางอย่างนะ ถือว่าโอเคถ้าเกี่ยวเรื่องของการแข่งขันหรืออะไรเงี้ยจะดีนะแต่ถ้าเกิดว่าอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆมักจะตีกันเองนะดาวอาทิตย์กับดาวอังคารนะครับก็ถือว่าดีนะถือว่าโดดเด่นนะครับนะเอาละนะครับดาวพระอาทิตย์นะครับที่อยู่ในราศีธนู 17ถึง29เนี่ยเข้าทริโทแห่งฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์ขอนะฤกษ์ชูชกนะครับอยากได้อะไรก็ขอนะ30ถึง31นะครับมหัทธโนแห่งฤกษ์ฤกษ์เศรษฐีใหญ่นะครับถือว่าเป็นฤกษ์สะดวกสบายฤกษ์ที่ดีงามนะครับจุดที่ให้คุณนะฮะจะเป็นในวันที่26จนถึงวันที่29เราจะเข้านวางปู่เอกทำอะไรช่วงนั้นถือว่าเฮงพอสมควรนะครับเอาละนะครับต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะฮะเรามาดูดาวพระพุธกันนิดนึงนะดาวพระพุธเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีเมถุนเนี่ยเราจะเรียกว่าภพมรณะที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังไม่ได้ดั่งใจนะครับโรคภัยไข้เจ็บอีกภพเรือนหนึ่งในราศีกันนะครับเราจะเรียกว่าภพราภะนะราภะก็แปลว่าง่ายๆราบรื่นสะดวกโยธินสำเร็จนะครับโชคดีนะไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาได้มาเองโอกาสต่างๆถือว่าดีนะครับดาวพระพุธนะครับสถิตอยู่ในราศีธนูในวันที่1ถึงวันที่6นะครับเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนนะฮะลาภะไปกระดุมพระคำว่าลาภะเนี่ย นะครับแปลว่าโชคดีใช่ไหม นะกระดุมพระ นะครับก็แปลว่าเงินใช่ไหมก็แสดงว่าเป็นคนที่โชคดีเรื่องเงินนะและเงินถึงตัวด้วยอันนี้ถือว่าดาวพระพุธนี่ถือว่าให้คุณเลยนะครับนะเป็นจังหวะที่อภิมหาเศรษฐีอภิมหาร่ำรวยเลยสำหรับชาวราศีพิจิกนะการที่ดาวลาภะไปอยู่ในเรือนการเงินเนี่ยเขาเรียกว่าดวงเศรษฐีดวงธนะโยกเศรษฐี นะครับถือว่าดีเลยนะครับอีกภพเรือนหนึ่งถ้าเกิดบังเอิญเหลือเกินนะเรามีดาวพระพุธเป็นกาลกินีอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่ามรณะไปกดุมพระเนี่ยนะครับแปลว่ารักษาทรัพย์ไม่อยู่นะครับเงินทองทองก็นะครับร่อยหรอแต่ถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีมีเกณฑ์ได้เงินพวกมรดกได้เงินตกเบิกได้เงินประกันอะไรประมาณนี้หรือได้เงินที่เกิดจากความสูญเสียนะครับถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีก็มีโอกาสได้นะแต่ก็อยู่แป๊บเดียวนะครับหลังจากนั้นก็จะทำการพักองศาเดินถอยหลังเข้ามากับในราศีพิจิกก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะดาวเจ้าเรือนลาภะมาทับลักษณ์อันนี้ดีนะโชคดีถึงตัวนะโอกาสเข้ามาอะไรเข้ามานะครับสารพัดสารเพนะถือว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยในช่วงเดือนนี้ถือว่าปังปุริเยเลยนะครับลาภะทับลักษณ์ก็ถือว่าให้คุณนะท่านยกย้ายราศีในวันที่7จนถึงสิ้นเดือนเลยนะ เวลา 13:18 น.เสวยสมโนฤกษ์นะฮะฤกษ์นักบวชถือว่าดีนะลาภะถึงตัวเนี่ยก็คืออยู่ดีๆเนี่ยเป็นลักษณะฟุกนะบางทีเดินไปไหนมาไหนปุ๊บมองต่ำเอ้าเจอแบงค์พันอย่างเงี้ย <laughs> นะเดินไปเดินมาเจอเงินเจออะไรประมาณเนี้ยเจอทองอะไรประมาณนี้เพราะอะไรเพราะความโชคดีถึงตัวเราเองนะในลักษณะต่างๆเนาะยิ่งถ้าเราเป็นคนมีความสามารถเนี่ยโอกาสอะไรต่างๆจะเข้ามาหาเรา นะครับถือว่าโอเคเลยนะครับแต่สำหรับท่านที่มีดาวพระพุธปีนี้เป็นการก็ระมัดระวังหน่อยนะดาวเจริญมรณะ นะครับมาทับรักนะหรือต้องบอกว่าอาจจะมีเรื่องเครียดหรือวิตกกังวลบ้างนะครับก็ให้ระมัดระวังเกี่ยวเรื่องของเอกสารสัญญาการค้าเพราะดาวพุธเป็นดาวการค้าและเป็นดาวเอกสารสัญญานะถ้าเป็นการลักกินีก็อาจจะยุ่งแต่ถ้าเกิดเราละเอียดรอบคอบก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็สามารถผ่านไปได้นะครับแล้วก็ระวังเรื่องสุขภาพนิดนึงนะครับเท่านั้นเองนะเอาละต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระฤหัสบดีนะครับดาวพฤหัสบดีท่านเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับรายได้กระแสเงินสด นะครับอีกภพเรือนหนึ่งในราศีมีน เราจะเรียกว่าภพการลงทุนนะที่เราเรียกว่าปุตตะ นะรวมทั้งลูกหลานบุตรหลานบริวารผู้ใต้บังคับบัญชาอะไรต่างๆด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าเรื่องของดาวเจ้าเรือนการเงินก็ยังคงเป็นปัญหาอยู่เนืองๆสำหรับชาวราศีนะครับพิจิกเพราะว่า ดาวการเงินวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของอรินะแต่เอาละความโชคดีอะไรมันเข้ามาตลอดนะการงานเข้ามาโชคลาภเข้ามาอยู่ในเรือนการเงินหมดนะครับแต่ดาวเจ้าเรือนการเงินอยู่ในเรือนอริก็น่าจะเป็นลักษณะใช้ความรู้ความสามารถแบบดาวพฤหัสนะเนาะนะครับนะไปแก้ไขปัญหาลักษณะต่างๆให้ใครก็สุดแท้แต่นะครับก็จะทำให้เราเกิดเงินเกิดทองเกิดอะไรได้นะก็ถือว่าโอเคไม่ได้เสียหายอะไร นะครับในช่วงของเดือนนี้นะเพราะว่าดาวไปกองอยู่ในเรือนการเงินเยอะนะก็แสดงว่าเราต้องไปแก้ไขบางสิ่งบางอย่างเนี่ยแหละเพื่อให้เกิดเงินเพื่อให้เกิดทองเพื่อให้เกิดรายได้ก็ถือว่าโอเคไม่ได้เสียหายอะไรนะอีกภพเรือนหนึ่งดาวเจริญปุตตะนะปุตตะไปอยู่ในเรือนอรินะครับถ้าเป็นกาลกินีจรนะครับดาวพฤหัสเป็นกาลกินีจรก็ให้ระมัดระวัง นะครับว่า คือเวลาดาวพฤหัสเนี่ยเป็นกาลกินีหรืออยู่ในเรือนอริเนี่ยมันจะส่งผลให้เราเองนะขาดความรอบคอบ นะบางทีลุ่มหลงอะไรง่ายๆนะครับบางคนเนี่ยติดการพนันอันนี้ยุ่งเลยนะหรือว่าติดอบายมุขอะไรต่างๆก็ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่ก็จะหมดไปกับความประมาทนะหรือความไว้วางใจ อะไรประมาณนี้นะก็ให้ระมัดระวังยิ่งถ้าเกิดว่าท่านใดมีลูกน้องและให้เขาคุมร้านคุมรวงอะไรเงี้ยต้องเช็คในเรื่องของเงินเงินทองทองนะติดกล้องไว้หน่อย นะครับอย่าปล่อยให้เขาแบบมีอิสระหยิบเงินได้อิสระนี้จะอันตรายพอสมควรนะครับนะ แต่เราก็สามารถแก้เคล็ดได้นะครับนะด้วยการไม่ประมาทรอบคอบนะยิ่งถ้าเรื่องของการเงินการลงทุนอะไรเงี้ยนะทำให้มันรอบคอบทำให้เป็นระบบระเบียบอะไรให้มันชัดเจนก็สามารถแก้เคล็ดเรื่องพวกนี้ได้นะแต่ถ้าเกิดปล่อยปละละเลยอันนี้จะยุ่งพอสมควรนะครับนะดาวพฤหัสบดีนะครับในช่วงของเดือนนี้ก็ยังคงเสวยฤกษ์ดีนะครับฤกษ์มหัทโนนะครับเป็นฤกษ์เศรษฐีใหญ่ฤกษ์พ่อค้านะครับ แล้วก็วันที่2ถึง31ก็ยังคงเข้านวาภูเอกนะทำอะไรยังไงก็ยังคงให้คุณอยู่นะครับแต่ว่าให้คุณในเรือนอริก็น่าจะเป็นลักษณะของการเคลียร์ปัญหาแก้ไขปัญหามากกว่านะครับเอาละต่อไป เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดหนึ่ง นะครับดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครองนะครับผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์ อีกภพเรือนหนึ่ง ในราศีตุลเนี่ยเราจะเรียกว่าภพวินาศนะครับวินาศก็แปลว่าลับๆซ่อนเร้นปิดบังไม่เปิดเผยนะครับปัตตนิไปอยู่ไหนก็ปรากฏว่านะครับไปอยู่ในราศีตุลเป็นเกษตราธิบดีเขาเรียกว่าปัตตนิ นะครับมาอยู่ในภพของวินาศ นะและเป็นเกษตรก็แสดงว่าเราเองเนี่ยอาจจะมีความลับบางสิ่งบางอย่างหรือซุ่ม นะครับทำบางสิ่งบางอย่างโดยไม่ให้ใครรู้ไม่แหวกหญ้าให้งูตื่นนะอาจจะมีโครงการอาจจะมีโปรเจกต์อะไรก็สุดแท้แต่นะครับอาจจะมีการร่วม นะครับมือนะทำบางสิ่งบางอย่างกับใครบางคนก็ได้นะหรืออาจจะเป็นช่วงที่ปรึกษาหารือ นะว่าเราจะทำธุรกิจธุรกรรมอะไรก็ว่ากันไปเพราะคำว่าปัตตานีแปลว่าหุ้นส่วน พอหุ้นส่วนตกวินาศนะแต่ด้วยความที่มันเป็นเกษตรมันก็เลยส่งว่าอาจจะซุ่มทำบางสิ่งบางอย่างหรืออาจจะเป็นแบ็คหรืออาจจะเป็นเบื้องหลังนะครับให้กับคู่สัญญาอย่างนี้ก็ได้นะครับนะเพราะด้วยความที่เป็นเกษตรเนี่ยอันนี้ให้คุณนะครับและทีนี้เนี่ยถ้าเกิดเกี่ยวกันในเรื่องของ ความรักนะช่วงนี้คบใครอะไรยังไงก็ดูใจกันไปก่อนยังไม่ต้องเปิดตัวยังไม่ต้องให้ใครรู้รอดาวเดินดีๆก็ค่อยเปิดตัวนะครับช่วงนี้ก็อาจจะซุ่มดูจิตดูใจกันไปหน่อยก็ได้นะครับนะหรือบางคนอาจจะมีคู่เป็นคนต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศก็ได้เข้ามานะเรียนรู้กันไปก่อนนะครับนะถามว่ามันเสียหายไหมมันก็ไม่ได้เสียหายเพราะดาวเป็นเกษตรนะครับแต่ว่าเดี๋ยวพอดาวยกย้ายราศีก็ถือว่าให้คุณแล้วนะครับก็ถือว่าดีและอีกภพเรือนหนึ่งนะครับดาวเจ้าเรือน วินาศเป็นเกษตรก็แสดงว่านะครับความวิบัติไม่ถึงตัวนะครับแคล้วคลาดนะแล้วก็เวลาเจออะไรยุ่งยุ่งวุ่นๆก็สามารถผ่านพ้นไปได้ก็ถือว่าดีนะครับนะถือว่าเป็นดวงแคล้วคลาดถือว่าโอเค นะครับดาวพระศุกร์นะครับที่อยู่ในราศีตุลนะครับก็จะอยู่ในช่วงของวันที่1จนถึงวันที่25นะครับเวลา 23:30 น. 1 ถึง 6เนี่ยเสวยฤกษ์ดี นะเขาเรียกว่าเทสาเทสามันไม่เชิงว่าเป็นฤกษ์ดีหรอกมันเป็นฤกษ์แบบท่องเที่ยวอยู่ไม่ติดที่เท่านั้นเองนะบางทีเราเป็นเซลล์เป็นอะไรเงี้ยเดินหาลูกค้าเข้าหาลูกค้าอะไรก็ว่ากันไป นะครับนะวันที่7จนถึงวันที่17นะครับเราเสวยเทวีอันนี้ฤกษ์สะดวกสบายฤกษ์เข้าหานะครับฤกษ์เข้าหาและเทวีเป็นฤกษ์ของผู้หญิงนะเวลาเราจะเข้าหาเนี่ยนะเราไม่ต้องหาเท่าแก่นะเข้าหา แฟนเท่าแก่ <laughs> ออกแนวประมาณนี้จะให้คุณนะครับนะแล้วก็ วันที่18จนถึงวันที่25เนี่ยเราจะเข้าเพชฌฆาตฤกษ์นะครับเป็นฤกษ์ของการตัดสินใจ นะจุดที่ต้องระมัดระวังเลยจะมี2วันนะครับในวันที่12ถึงวันที่14นะตอนนั้นเข้านวางพิครุฑนะครับก็ให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับจุดที่ให้คุณจะเป็นในวันที่15ถึงวันที่17เราจะเข้านวางปุเอกนะครับจะทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าดีนะครับเอาละต่อไปนะครับหลังจากนั้นท่านก็จะทำการยกย้ายราศี นะครับมาทับลัคนาในราศีพิจิกนะครับในช่วงของวันที่26จนถึง31เนาะเวลา 6:45 น.นะครับ26ถึง28เสวยเพชฌฆาตนะเลิกตัดสินใจ29ถึง31เลยเสวยราชานะครับดาวเจ้าเรือนคู่ครอง ถึงตัวก็จะเป็นช่วงที่ เราค่อนข้างที่จะได้รับข้อเสนออะไรต่างๆนะเขาค่อนข้างจะเอาใจเราถือว่าดีนะแต่ถ้าเกิดเป็นกาลกินีนะวินาศทับรักก็ต้องระมัดระวังนะครับบางอาจจะเกิดเรื่องไม่คาดคิดไม่คาดฝันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพก็ได้เพราะว่าดาวเจ้าเรือนวินาศไปเจอกับดาวเจ้าเรือนมรณะนะครับก็อาจจะยุ่งๆนะก็ให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพหน่อยนะครับในช่วงปลายๆเดือนนะครับนะก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเอาละต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดนึงนะครับดาวพระเสาร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีมังกรนะครับเราจะเรียกว่าภพ สหชะ สหชะแปลว่าสังคมเพื่อนฝูงคนสนิทคนใกล้ชิดพี่น้องท้องเดียวกัน นะครับไปอยู่ไหนก็ไปอยู่ในเรือนของราศีกุมนะเขาเรียกว่าสหชะไปอยู่ในเรือนของพันธุนะพันธุก็แปลว่าหลักทรัพย์ นะครับ พันธุก็แปลว่าวงศาคณาญาตินะก็จะเป็นช่วงที่เราสนิทสนมกับคนได้ง่ายนะเวลาสหชาติเป็นพันธุเนี่ยจะสนิทสนมกับเพื่อนร่วมงานสนิทสนมกับหัวหน้างานนะมีมิตรไมตรีที่ดีต่อกันมีความสนิทมีความไว้วางใจกันอันนี้ถือว่าถ้าเกี่ยวเรื่องงานนะครับแล้วถ้าเกิดเกี่ยวเรื่องวงศาคณาญาติก็ช่วงนี้ก็มีเหตุให้ต้องนะครับโทรคุยกันไลน์โทรหากันหรืออาจจะมีเหตุไปนั่งกินข้าวกันหรืออะไรก็แล้วแต่ในกรณีที่นะครับเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะ <laughs> ไม่ใช่ครอบครัวที่แบบตีกันแหลกไม่ใช่งั้นนะครับก็ถือว่าโอเคและดาวเสาร์เองเนี่ยที่อยู่ในภพที่4เนี่ยนะครับก็จะแถมในเรื่องของบางทีทำอะไรมันจะมั่นคง นะไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานหรือทำเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์อะไรประมาณนี้ก็จะมีเกณฑ์ที่จะมั่นคงอยู่พอสมควรนะครับก็ถือว่าดีนะไม่ได้เสียหายอะไรนะครับก็ ยินดีด้วยนะครับดาวพระเสาร์นะครับก็เสวยฤกษ์เทสาตีนะครับอยู่ตั้งแต่วันที่1ถึง31เลยนะครับก็ดีแล้วเมื่อก่อนเดินถอยหลังตอนนี้ก็เดินปกติแล้วนะก็จะส่งผลนะครับให้ชาวราศีพิจิกก็จะมีความมั่นคงนะครับเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานอะไรมากขึ้นนะครับหรือได้รับมอบหมายโอกาสอะไรต่างๆก็สามารถทำได้ดีและจะเป็นช่วงที่มีความสนิทสนมกับเพื่อนร่วมงานนะครับแล้วก็อีกหลายๆคนนะถือว่าดีนะครับเอาละต่อไปราหูนี่เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุเนาะพันธุไปอยู่ในเรือนของปุตตะนะครับก็ชาวราศีพิจิกหลายๆคนก็อยากจะเปลี่ยนงานนะหรืออาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้มันโอกาสมันเข้ามาเยอะ โอกาสนะคำว่าโอกาสเข้ามาใช่ไหมทีนี้ไอ้คำว่าพันธุไปปุตตะเนี่ยมันไปในที่ที่เราพึงพอใจบางทีเนี่ยอยู่ที่เดิมแล้วอึดอัดมีคนมายื่นข้อเสนอก็อยากจะเปลี่ยนแปลงอยากจะไปอยู่ที่ใหม่หรือจะอะไรประมาณนี้นะครับมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่า ดาวพฤหัสยังอยู่ตรงนี้ก็ยังไม่ค่อยแนะนำนะ ต้องรอพฤหัสมาเนี่ยถึงจะดีแต่ว่ากว่าจะย้ายก็นู่นน่ะ30 เมษานู่นน่ะกว่าจะย้าย นะครับก็ต้องดูดีๆนะก็ยังไม่แนะนำ นะครับถ้าอยากจะไปมันเป็นแค่โครงการหรือโปรเจกต์เท่านั้นเองที่เราคิดอยู่ในช่วงนี้ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะไปจริงๆก็ต้องดูดาวในพื้นดวงเดิมเราแหละว่าให้คุณให้โทษมากน้อยขนาดไหนนะมีโอกาสอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะครับนะแต่ที่แน่ๆเลยนะครับเวลาพันธุไปปุตตะเขาเรียกว่าหลักทรัพย์งอกเงยนะครับบางคนก็ได้บ้านใหม่ซื้อ รถใหม่นะบางคนก็ญาติพี่น้องเอามาให้นะครับบางคนก็ได้มาแบบฟุกๆแล้วแต่นะมันออกได้หลายอย่างแน่นอนครับคำว่าพันธุไปปุตตะถือว่าดีนะครับนะ ดาวพระราหูนะครับที่อยู่ในราศีมีน1ถึง31ก็ยังคงเข้าฤกษ์ดีนะเขาเรียกว่าสมโนแห่งฤกษ์นะเขาเรียกว่าฤกษ์นิ่งฤกษ์นักบวชฤกษ์ใจดีนะเวลาจะทำอะไรก็พยายามซื้อใจ นะมีความดีให้อะไรเงี้ยก็จะประสบผลสำเร็จนะครับมีความเมตตาให้ต่อกันถือว่าโอเคนะครับเอาละต่อไป นะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพระเกตุ นะครับดาวพระเกตุเนี่ยตอนที่อยู่ใน ราศีพฤษภเนาะก็จะอยู่ในช่วงของวันที่1ถึง30เลยนะก็อยู่ตรงนี้ทั้งเดือนเลยนะครับจะย้ายวันสุดท้ายเองวันที่31นะพระเกศเล็งรัก นะครับก็อาจจะวุ่นวายหน่อยเกี่ยวเรื่องของคู่นะครับหรืออาจจะเกี่ยวเรื่องของการจินตนาการในลักษณะต่างๆอาจจะเป็นลักษณะที่ว่าอยากให้เขา take care ดูแลใจใส่ นะครับนะเพราะว่าดาวพระศุกร์ในช่วงของเดือนนี้ก็ถือว่าเดินเป็นเกษตรเดินมาทับรักก็ถือว่าโอเคนะก็ไม่ได้เสียเว้นแต่ว่าไปอยู่ในภพเรือนที่มัน แย่ๆหรือเจอดาวที่เป็นอริมรณวินาศอย่างเงี้ยหรือเจอการกินีมันถึงจะกระตุ้นให้ดาวพระเกตเนี่ยยุ่งยุ่งแต่ที่แน่ๆครับการที่ดาวพระเกตเล็งรักก็จะส่งผลให้เราเองเนี่ยบางครั้งจะมีจินตนาการเกี่ยวเรื่องคู่หรือคู่สัญญาจะค่อนข้างจะคิดเยอะหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะก็ถือว่าโอเคถ้าไม่ได้เป็นการกินีนะแต่ถ้าเป็นการกินีมันจะคิดในเชิงลบมากกว่านะแต่ถ้าไม่ได้เป็นการกินีจะคิดในเชิงบวกสร้างสรรค์ นะครับหลังจากนั้นนะครับท่านก็จะทำการยกย้ายราศีนะ ไปอยู่ในเรือนอริละอันเนี้ย จะยุ่งละ นะครับวันตั้งแต่วันที่31เนาะ 10:46 น.นะเวลาดาวพระเกตเนี่ยอยู่ในเรือนอริเนี่ยมันจะส่งผลเกี่ยวเรื่องของ หนี้สินนะความอึดอัดใจความไม่สบายใจในลักษณะต่างๆก็หาโอกาสสวดมนต์ไหว้พระนะครับแผ่เมตตาและพยายามอย่าสร้างศัตรูนะเวลาเจอศัตรูอะไรก็แผ่เมตตาในใจอ่ะมันจะช่วยได้ นะเวลาเห็นคนที่เรารู้สึกมันไม่เป็นมิตรนะเราก็สเพสตานะแล้วก็ขออโหสิกรรมนะขออโหสิกรรมเนี่ยก็คือ ถ้าเขามีเมตตาใช่ไหมก็ขอต่อปากเขาก็ได้แต่ถ้าไม่มันเกลียดกันมากๆเนี่ยบางทีให้เทวดาเขารับรู้เทวดาเขาเทวดาเรารับรู้ก็ถือว่าโอเคละนะครับนะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับนะ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ